ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่เห็นเพื่อนๆถามกันบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง กลุ่มช่างหรือว่าทางช่อง YouTube นะครับก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าเวลาที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับหรือว่ากระแทกคันเร่งลงไปหนักๆเนี่ยทำไมควันชอบไหลนะครับก็นะครับวันนี้มาเจออาการนะครับเครื่องร้อนควันไหลนะครับเครื่องร้อนควันไหลในขณะที่เครื่องยนต์เย็นนั้นนะครับไม่มีควันออกมาเลยนะครับอันนี้มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นจะได้รู้ไปพร้อมๆกันพร้อมกับผมในวันนี้แหละนะครับอ่า นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราดูที่สภาพของปลายท่อไอเสียนั่นหมายความว่ารถคันนี้นะครับย่อมมีอาการควันไหลอย่างแน่นอนนะครับท่อปลายท่อไอเสีย มีอาการเปียกชื้นขนาดนี้นะครับรวมไปจนถึงเอามือล้วงเข้าไปนะครับจะแห้งก็ไม่แห้งนะครับจะเปียกก็ไม่เชิงเปียกแต่ว่ามีความชื้นอยู่นะครับทุกท่านนะนี่นะครับมันมีฝุ่นมีเขม่านะครับมีคราบน้ำมันมาเกาะที่ปลายท่อไอเสียเลยนะครับนี่เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้แหละนะครับอ่าแล้วในใจของเพื่อนๆทุกท่านคิดว่าสาเหตุนี้เกิดมาจากอะไรนะย้ำนะครับเครื่องเย็นนะครับไม่มีควันนะครับพอเครื่องเริ่มร้อนควันก็เริ่มมานะครับอ่ะเรามาดูอาการในขณะที่เครื่องยนต์เย็นกันนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ได้เร่งเครื่องอยู่นะครับเราจะไม่เห็นควันเลยนะครับตอนนี้นะครับเมื่อเราสตาร์ทเครื่องขึ้นมาใหม่จะไม่มีควันให้เห็นเลยนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะเร่งแค่ไหนมันก็ไม่มีควันนะครับในขณะที่เครื่องยนต์เย็นนะอันนี้รถมีนะครับจากคลิปที่เพื่อนๆเห็นนะครับจากคลิปที่เพื่อนๆเห็นนะครับรถมีน้ำมันเครื่องนะครับแล้วเวลาที่ผมกระแทกคันเร่งลงไปในขณะที่เครื่องยนต์เย็นนั้นนะครับบ่มีควันให้เห็นเลยแมนบ่อนะครับไม่มีควันเลยนะครับเมื่อตะกี้นะครับนะนะครับทีนี้ในเมื่อมันไม่มีควันนะครับต่อไปผมก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับในขณะที่เครื่องยนต์เริ่มร้อนนะครับหลังจากที่เราเร่งเครื่องเร่งมาเร่งไปเร่งไปเร่งมาประมาณห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาการพร้อมๆกันเลยนะครับทุกท่านทุกท่านครับเมื่อเครื่องยนต์เริ่มร้อนนะครับเพื่อนๆก็จะเริ่มเห็นกลุ่มควันออกมาอย่างที่นะครับปรากฏในคลิปตอนนี้นะครับนี่มีกลุ่มควันเริ่มออกมาแล้วเริ่มเยอะออกมาแล้วนะครับทีนี้นะครับเมื่อเครื่องยนต์ร้อนจัดๆให้เพื่อนๆสังเกตสีควันดีๆนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ร้อนจัดแล้วนะครับให้เพื่อนๆดูภาพมุมกว้างจะได้เห็น กลุ่มควันกันชัดๆนะสังเกตควันดีๆนะครับเนี่ยนะครับเวลาที่เร่งออกมานะครับมันจะมีกลุ่มควันสีดำออกมาด้วยนะครับซึ่งนะครับใน จากกรณีนี้นะครับมันจะมีอยู่สองอาการนะครับอ่า ในกลุ่มควันสีดำนั้นนะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับตอนนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูควันไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเร่งเครื่องอยู่ตอนนี้นะครับเป็นขณะที่ เครื่องยนต์ร้อนนะครับในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับมันก็จะมีกลุ่มควันออกมาในลักษณะแบบนี้เอานะครับเรามาดูนะครับสาเหตุที่มันมีควันดำปะปนออกมาก็ดูสภาพกรองอากาศกันเลยนะครับทุกท่านสภาพกรองอากาศก็เป็นอย่างที่ได้เห็นในตอนนี้แหละนะครับอ่านั่นหมายความว่ากรองอากาศของรถคันนี้นะครับมีอาการอุดตันนะครับพอ ไส้กรองอาการอุดตันเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราปล่อยไว้นะครับอากาศมันเข้าไม่พอเข้าไม่ทันทำให้รถเกิดอาการส่วนผสมหนามันก็จะมีควันไหลออกมาเป็นสีดำนะครับกรณีอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ของรถคันนี้แน่นอนละมันมีควันดำเราก็รู้แล้วนะครับว่าส่วนผสมมันหนาเนื่องมาจากเรื่องของไส้กรองอากาศแต่นะครับในกรณีของควันขาวนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการถอดหรือเครื่องลงมาทำการตรวจเช็คนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับอ่าแต่ก็พอรู้อยู่นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังโดยเฉพาะกลุ่มของรถแต่งเครื่องนะครับรถที่ใส่ลูกสูบโตๆนะครับอ่ามักจะบ่นกันนะครับว่ากระแทกคันเร่งแล้วควันไหลนะครับเดินเบาควันไม่ไหลกระแทกคันเร่งแล้วควันไหลนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังต่อไปนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราไปทำการรื้อเครื่องกันเลยดีกว่านะครับทุกท่าน เอาละนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการนะครับถอดชุดเชื้อสูบลูกสูบแหวนออกมานะครับถ้าหากเพื่อนๆเห็นนะครับจากฝุ่นนะครับที่เกาะบนโครงสร้างเกาะบนตัวถังเพื่อนๆก็จะพอเดาได้แล้วล่ะนะครับว่ารถคันนี้นะครับทำไมถึงมีควันดำนะครับเนื่องมาจากรถใช้ทางฝุ่นนั่นเองนะครับทุกท่านนะทำให้นะครับไส้กรองมันอุดตันอ่าเร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับทุกท่านในกรณีที่เป็นกรองเปียกแบบนี้นะครับของมีโอเนี่ยนะครับให้เราทำการเปลี่ยนถ่ายทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรก็แล้วกันนะครับเอาเต็มที่อยู่ประมาณนั้นนะครับอ่ะนะครับทีนี้ก็วกกลับมาเรื่องของเรานะครับก็คือเรื่องที่ผมได้บอกไปนะครับว่าอาการควันไหลเวลาเครื่องยนต์ร้อนนะครับอ่ารถคันนี้แน่นอนนะครับเพิ่งทำเครื่องมานะครับเพิ่งทำเครื่องมาเลยนะครับสีที่หัวลูกสูบยังไม่ลบเลยนั่นหมายความว่ารถคันนี้นะครับทำเครื่องมาใหม่ๆมันมาดเลยนะครับนี่นะครับแต่ว่าลูกสูบมีรอยเบรกมีรอยติดนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านอ่าก็คงต้องสงสัยอยู่แล้วว่าเอ๊ะลูกสูบมีรอยเบรกทำไมมันไม่ควันออกตลอดเวลา นะครับอ่านะครับผมเชื่อว่าสงสัยแน่นอนต้องมีคำถามนี้แน่นอนว่าทำไมมันไม่มีควันไหลออกมาตลอดเวลาทำไมมันต้องเจาะจงไปออกตอนเครื่องยนต์ร้อนนะครับอ่านะครับอ่าสาเหตุนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับแต่ตอนนี้นะผมหาปากแหวนก่อนปากแหวนอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ ในขณะที่หนึ่งละนะครับเครื่องยนต์เย็นนะครับ จังหวะนั้นแหวนมันอาจจะยังเลื่อนมาไม่ตรงกันนะครับมันก็เลยไม่มีควันแต่ว่าผมว่ามันไม่น่าจะใช่เพราะว่าผมเห็นรถคันนี้ขับผ่านหน้าบ้านทุกวันทุกวันนะครับก็พอรู้อาการบางวันมีควันบางวันไม่มีควันนะครับคงไม่ใช่เรื่องของแหวนนะครับถ้าหากว่าปากแหวนเลื่อนมาตรงกันรถมันไม่น่าจะสตาร์ทติดได้นะครับหรือว่ารถมันต้องสตาร์ทติดยากแต่ อ่าวันที่ผมไปเอารถมาผมก็สตาร์ทชึ่มแล้วก็ขับมาเลยนะครับทุกท่านนะถือว่ามันเพิ่งอาจจะเพิ่งเลื่อนมาตรงกันก็เป็นไปได้นะครับแต่คงไม่ใช่เรื่องของปากแหวนมาตรงกันนะเอานะครับทีนี้เรามาดูเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับอ่าควันถึงไหลเวลาที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับเพื่อนๆเห็นรอยแมวข่วนไหม รอยแมวข่วน สามสี่ รอยนะครับเป็นเส้นตรงเส้นยาวเรียงกันเลยนะครับที่เพื่อนๆได้เห็นตอนนี้นะครับอ่าอยู่ตรงกลางจอเลยนะครับจะมีเส้นดำๆ สามสี่ เส้นนะครับซึ่งเส้นดำๆพวกนี้เกิดมาจากรอยเบรกนั่นเองนะครับเกิดมาจากรอยลูกสูบเบรกนะครับแต่ รอยตรงนี้นะครับเอาเล็บไปขูดดูมันไม่สะดุดเล็บเลยนะอ่ามันไม่สะดุดเล็บนะครับอ้าวทีนี้พอมันไม่สะดุดเล็บแล้วมันควันได้อย่างไรนะครับก็คือเวลาที่เครื่องยนต์ร้อนเนี่ยนะครับไอ้หลุมหรือว่าไอ้รอยนะครับที่เราเอามือไปขูดแล้วมันไม่เกี่ยวมันไม่คล้องกับเล็บเนี่ยนะครับเวลามันโดนความร้อนปอกสูบมันขยายตัวพอมันขยายตัวนะครับร่องตรงนี้มันจะขยายขึ้นตามไปด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เวลาที่ปอกสูบร้อนนะครับเกิดอาการน้ำมันเครื่องลอดแหวนได้แล้วก็รวมไปจนถึงนะครับน้ำมันเครื่องที่ร้อนนะครับมันจะเหลวแล้วก็มันก็จะลอดแหวนได้ง่ายนะครับในส่วนของรถแต่งรถยัดลูกโตนะครับรถวัยรุ่นนะครับสาเหตุก็เกิดมาจากการขัดกระบอกสูบที่หลวมไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเขาขัดลูกสูบให้ขัดปอกสูบให้เราฟิตๆเนี่ย มันมีโอกาสที่รถออกจากร้านไปแล้วลูกสูบจะเบรกเพราะว่าออกไปปุ๊บท่านจะไปซัดมิดคันเร่งเลยนะครับมันจะทำให้ร้อนแล้วก็ลูกสูบติดเขาก็เลยทำให้หลวมๆนะครับพอมันหลวมมันก็จะมีควันลอดอ่ามีน้ำมันเครื่องลอดแหวนขึ้นมาห้องเผาไหม้มันก็จะมีควันนิดๆนะครับถามว่ากินน้ำมันเครื่องไหมกินนะครับอาการแบบนี้นะครับทุกท่าน